คือเราเราดูเนี่ยเราพลิกซ้ายพลิกขวาก่อนเลยเพื่อนอย่าเพิ่งส่องพลิกซ้ายพลิกขวาก่อนเลยเพราะอะไร ดูให้รู้สึกว่า พระแค่ครึ่งองค์ต้องบอกก่อนพระแค่ครึ่งองค์เนี่ยมีน้ำหนักนะ มีการหน่วงมือมากๆเลยอ่ะเรารู้ว่าหน่วงมือละ และอีกอย่างคือมีความชินตาชินตาเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าพระเนียน แต่ถ้าคน อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ผ่านเยอะเนี่ยจะเห็นอย่างเงี้ยก็คิดว่าปูนขาวปูนอ่าปูนพลาสเตอร์ถูกไหมขาวๆจริงๆแล้วในสมัยก่อนอ่ะปูนเปลือกหอยสีขาวนะครับเพื่อนต้องบอกก่อนนะครับและถ้าเราได้ส่องเนี่ยก็จะเห็นความประกาย ความประกายในเนื้อองค์พระไม่ใช่ด้าน ท่านเพื่อนขยายองค์ไหนมาแล้วรู้สึกว่าไม่นุ่มตาไม่เนียนตากระด้างนะครับและไม่มีความฉ่ำนะ พระที่ถึงยุคนะเพื่อนต้องบอกอย่างนั้นก่อนพระที่ถึงยุคหลวงพ่อโตก่อนนะครับจะมีความฉ่ำ คือมีความฉ่ำในตัวเพราะว่ามวลสารนะครับมวลสารแล้วก็ปูนเปลือกหอยที่อยู่ในเนื้อองค์พระเนี่ยร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับออกมานะครับพอออกมาเนี่ยผสมผสานกับปูนเปลือกหอยเนี่ย จะดูแล้วส่องแล้วจะมีความฉ่ำอันนี้ผมยังไม่ได้ส่องนะแต่ให้เพื่อนได้ดูก่อนนะครับแบบนี้นะครับอ่าอย่างเงี้ยคือขอบข้างอย่างเงี้ย เวลาเราดูที่อ่าในออนไลน์ก็ได้หรือดูของจริงก็ได้ถ้าขอบข้างอย่างเงี้ยนะครับดูอย่างเงี้ยแน่นๆอย่างเงี้ย นะครับเรารู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยเข้าท่าละนะครับแบบเนี้ยดูด้านหลังดิ ดูด้านหลังจะเนอะๆอ่ะผมให้ส่องก่อนก็ได้ดูดูด้านหลังก่อนนะแป๊บนึงนะครับ อ่ะดูองค์นี้นอกพิมพ์ก่อนนะครับ อ่าเห็นไหม ดูแล้วจะเหนอะไหม นะครับดูแล้วเนียนตาไหมเนี่ยครับคืออย่างนี้คือจะไม่เรียบจะไม่แข็งเพื่อนๆคืออย่างเงี้ยไปดูของเซียนก็ได้นะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยเห็นไหม อ่าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้นะเพื่อนเพราะว่าแลกเปลี่ยนความรู้ได้เพราะว่าอันนี้คือความรู้ที่ผมศึกษามานะครับต้องบอกอย่างนั้น และ คนที่ดูคลิปผมนะจะเป็นไวๆเอ้ยจะเป็นไวมากๆเพราะว่าอะไรครับคือ ผมจะค่อยๆอธิบายนะครับแล้วก็เปรียบเทียบนะครับให้ง่ายๆพอเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยถ้ามีองค์ครูด้วยเนี่ยบอกเลย เป็นโคตรไวเลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ อ่า นี่ดูด้านบนนะครับแบบนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่อย่างนี้ครับเห็นไหม นี่ดูด้านบนอย่างนี้นะครับเห็นไหม นี่ด้านบนอ่ะขอบนะครับเขาก็ไม่ได้ปรินะเพื่อนคือพระถึงยุคเนี่ย เป็นอะไรที่ไม่ค่อยปริมากๆนะครับเพราะอะไรครับคืออ่าตัวประสานนะครับของปูนเปลือกหอยเนี่ยได้ประสานกันเกือบหมดละ พอประสานกันเกือบหมดเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นในขอบข้างจริงๆนะครับต้องบอกเลยคือหลุม หลุมที่มวลสารหลุดออกไปนั่นน่ะแหละนั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องเห็นนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการปริแยกเนี่ย ยาวนะครับจากบนถึงล่างเนี่ยเพื่อนๆก็สันนิษฐานเลยไม่ใช่ว่าเป็นพระเก๊นะแต่เป็นพระไม่ถึงยุคต้องบอกอย่างนั้นแต่แบบนี้ เห็นไหมมีคราบนะครับเห็นไหมคราบหิ้งคราบฝุ่นเนี่ยนะครับติดอย่างเงี้ย แห้งมากๆเห็นไหมแห้งอย่างเงี้ยถ้าเจอแบบเปียกๆนะเพื่อนไม่ต้องถามเลยวางอย่างเดียวนะครับเห็นไหมนะครับนี่พลิกมาค่อยๆพลิกให้เพื่อนได้ดู เห็นไหม เห็นไหมครับ คือด้านหลังเนี่ยจะไม่ตึงมันๆนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องเป็นรอยเหนอะๆหลุมๆรูปลายเข็มแบบนี้ นะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมซองกับไฟนะครับ จะมีความฉ่ำเล็กๆน้อยๆเห็นไหมจะมีความประกาย อ่าท่านเพื่อนมีนะครับของเพื่อนๆก็ได้เพื่อนๆลองส่องดูแบบนี้ถ้าถึงยุคจะเป็นประมาณนี้ตลอด จะฉ่ำ ไม่ว่าจะเป็นพระสิบล้านยี่สิบล้านนะครับพระหนึ่งพันพระหนึ่งร้อยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็คือถึงยุคท่านเลย